รู้แล้วไป เอออ้าวอย่าเพิ่ง
พี่นิวจะขึ้นมาครับ
อะไรอะไรอะไร
พี่นิวจะขึ้นมา
อะไรก็ขอขึ้นไปก่อนนะห้ามเราขึ้นอย่างนี้ได้ไงขึ้นได้ไหม
พี่นิวขึ้นมานะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ชายสายน้ำหนักของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออเออเอาคิดต่อไหมคิดต่อคิดต่อคิดต่อ
พี่นิวสวัสดีครับ
สวัสด
สวัสดีครับ
ี วันนี้แต่งตัวมาเพื่อลดอายุโดยเฉพาะ
พี่นิวสวัสดีครับ
เออรู้แล้ว สวัสดีอยู่สองสามรอบ
สวัสดีครับ
เอออีกสามรอบนี่เป็นจางข้าประดิษฐ์พอดีเลยนะหนูคนนั่นไม่ใช่พระ
ต้องกราบสามครั้งครับ
เออนั่นละ ร้องเพลงเลยไหม
ร้องเพลง
ดู ดูดูสังเกตหน้าตาใครเนี่ยทุกคนดูครับหันไปนี่คนนี้คือรับงานสองงานซ้อนกันวันนี้
อ๋อ
เออ โอเค
ร้องเลย
ร้องเลย
เพลงนี้
ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว
ไม่ไม่พูดละ
ร้องเลยมา
ขี้เกียจพูดละ
ได้ ใคร อาจจะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานี่มันเป็นเช่นไร ใคร อาจจะเข้าใจ และคงไปคงเข้าใจตามที่เห็น คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กัน ในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ ไม่ได้นอนด้วยกันทุกคืนทุกวันอย่างคู่ใจ อ่ะพี่ร้องให้ แต่อย่างน้อย ที่เข้าใจ แม้จะไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้ คง มีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันใน ใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย รักเหมือนคนรักก็สุขหัวใจ เข้าใจ เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากเลย
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน
แกคิดอะไรกับฉันหรือเปล่า
กำลังคิดอยู่เนี่ย
มาพูดแบบนี้ฮะ
แล้วเราหันหลังให้กันนะครับ
แกหันหลังให้ฉันไม่ดีฉันไม่ชอบ
หันหน้าเข้ากันก็ได้ครับ
หันหน้าหันหน้าก็รู้สึกไม่ปลอดภัยหันหลังไม่ได้เหมือนกันเออ น้องเดี๋ยวก่อนก่อนจะเข้าเรื่องเข้าราวอะไรกันมากมายน้องแอมเห็นรถคันนู้นไหม
ครับผม คันไหนครับ
อ่ะนิสสันมาสีเขียวนั่นไง
อ๋อสีเขียวครับสีเขียว
อ่า อ่าอ่า
ไม่ไม่พอดีว่าเห็นอะไรเป็นสีเขียวไปหมดก็เลยแบบ
โอ๊ย
เห็นละ ไม่ละ
เป็นอะไรเนี่ย จะบอกว่าคันนู้นเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จริงเหรอครับพี่
ถูกต้อง
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่แกต้องซื้อสินค้าครบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก่อนแกถึงจะน้องแอมถึงจะเอาคูปองเนี่ยมาหย่อนแล้วก็หยอดนี่วันที่สิบนี้วันที่สิบนี้หมดเขตแล้วนะคูปอง
โอ้ วันที่สิบหมดเขตแต่ว่าเราจะไปจับฉลากวันที่
ใช่ สิบสาม
สิบสาม
ใช่วันนั้นที่รุดมาด้วย
แอมก็มาครับ
มาแล้ว
มา
แล้วพี่อ่ะ
พี่ดิวพี่ดิวมาสองครั้งแล้วพอแล้วอย่าอย่าแย่งงานน้องเลยแค่นี้น้องก็ ไม่ค่อยมีตังค์
ไม่ไม่บางทีพี่ก็อยากจะมาดูน้องอยากจะมาเทรนน้องอยากจะมาเออทำอะไรเพื่อนน้องอีกครั้ง
ก็ได้ก็ได้แต่ว่ามาดูเฉยๆนะครับ
ลงไปป่ะลงไปป่ะลงไป
เดี๋ยวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมาไปดีให้พี่ดิวครับ
แกจะไปบอกเขาทำไมว่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจะเป็นเซอร์ไพรส์เออเออใช่
เอาเหรอ ไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้ว
เออไม่เซอร์ไพรส์เลย
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้ว
เอาตบมือให้น้องแอมหน่อยแล้
เดี๋ยวก็เจอกันนะครับขอบคุณครับ
ว